ช่วงที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะวันนี้ก็ฟังเรื่องโชคลางสัญญาณสังหรณ์จากหนังสือของท่านอาจารย์ภูหลวงที่ได้รวบรวมไว้แล้วก็ประสบการณ์ของอาจารย์แอนด้วยนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของ
ค่ะ คือจริงๆแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ เห็นผีคือล่าสุดเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องมันตกน้ำมัน
ค่ะ ค่ะของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์
นะคะ ของ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็บอกว่ามีฝรั่งเอาเรื่องฝรั่งบ้างนะคะก่อนที่จะไปถึง
ค่ะ
เรื่องฝรั่งนะทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าถ้าใครไปดูหนัง ในช่วงนี้นะคะ อะไรเทพเจ้าพิโรธ <laughs> ไม่เคยจำชื่อหนังเลยนะคะก็เป็นเรื่องที่ว่าสงครามของเทวดา
ค่ะ
พี่น้องทะเลาะกันระหว่างจูปิเตอร์นะคะจูปิเตอร์เนปจูน แล้วก็กลับมา แล้วก็เฮเดสหรือพลูโต
ค่ะ
นะแต่ว่าในที่สุดพลูโตเนี่ยก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจ นะแล้วก็มีการต่อสู้กันโดยมีเพอร์ซิอุสซึ่งเสมือนหนึ่งแต่งใหม่นะคะเพราะว่านิยายกรีกเนี่ยจบลงแค่ว่าจูปิเตอร์เนี่ยเป็นใหญ่ในสวรรค์แต่นี่ดูเหมือนว่าแต่งมาเพิ่มเติมว่า แบบเทพก็ต้องถึงวาระนะเปลี่ยนมั่งจูปิเตอร์ตายนะคะในตอนดังกล่าวเนี่ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าใครจะไปครองสวรรค์แทน อาจจะเป็นเฮเดสหรืออะไรเนี่ยทุกวันนี้มันเล่นร้อนมันนรกหรือว่านรกขึ้นมามากก็ไม่รู้นะนี่คิดเอาเองนะคะเอาเป็นว่าฝรั่งก็มีความเชื่ออย่างนี้มาตั้งแต่โบราณจนกระทั่งปัจจุบันยังมาแต่งต่ออีกนะคะ สำหรับในทางโหราศาสตร์แล้วดาวพลูโตเนี่ยก็จะถือว่าเราถือความหมาย นะคะตาม นิยายดาวที่ว่าพลูโตเนี่ยไปเห็นพรอสพินลูกของน้องสาว ของตัวเองนะคะ เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือเจ้าแม่โพสพที่เรียกหรือซีริส เทพีนี่นะแล้วก็ลักพาตัวไป ที่เคยเล่าค้างไว้ว่าเจ้าแม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ก็ร้องไห้คิดถึงลูกไปฟ้องจูปิเตอร์จูปิเตอร์ก็เลยตัดสินเฮเดสหรือพลูโตเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรสวยงามเลย ในนั่นก็มีหมาแม้แต่หมาก็ยังมีสองหัว
อืม
นะมีแต่ความร้อน นะเพราะสปินที่สวยงามมากเราจะไม่ให้นรกมีความสวยสดงดงามมากเลยเหรอ ก็เลยต้องแบ่งคนละครึ่งก็เลยมีความหมายว่าดาวพลูโตเนี่ยทำอะไรมักจะ6เดือนแรก6เดือนหลังไม่ค่อยดีทำอะไรก็เชื่องช้าแต่ว่าก็มั่นคงดุอยู่ในทีไม่สนใจใครมีตัวมีตน คือความหมายของดาวพลูโต ซึ่งขณะนี้ดาวพลูโตเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีธนู นะคะซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ โลกมันถึงร้อน
อืม
นะคะอันนี้คือผีฝรั่งนะคือเขาก็มีความเชื่อของเขาแบบนี้นะคะชาลิมเบิร์กวีรบุรุษของสหรัฐอันนี้ไม่เกี่ยวกับพลูโตนะพูดถึงว่าเขาพบอะไรบางอย่าง เขาบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแต่โดดเดี่ยว ไม่มีอุปกรณ์ทันสมัยใดเลยก็เป็นวีรบุรุษของอเมริกา ชูชีพก็ไม่มีวิทยุสื่อสารก็ไม่มีมีเข็มทิศอันเดียว ก็เล่าไปว่าได้หลับไปขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ หลับโดยตาลืม เขาใช้จิตใต้สำนึกเป็นตัวคุ้มครอง ควบคุมสั่งการร่างกายปฏิบัติหน้าที่คือทำไปโดยอัตโนมัตินะคะ
ค่ะ
ใครอาจจะคิดว่ามันทำได้เหรือบางทีนะคะเราเคยไหมเราทำอะไรไปโดยอัตโนมัติไปเรื่อยๆแต่เราพักเหมือนเราหลับนะคะ
อืม ค่ะ
เขาก็ตกอยู่ในภวังค์นะคะก็เหมือนหลับในนั่นแหละแต่เพิ่มเป็นเครื่องบินมันจะเทไทอะไรไปไหนก็ตั้งเครื่องเอาไว้มันก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไปมันได้ไม่ใช่รถ
<chuckles> ค่ะ
เขาได้ เห็นร่างโปร่งใส ขับเครื่องบินมาด้วย ในอยู่ใกล้ข้างๆเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าศีรษะข้างศีรษะเป็นตาใหญ่อันหนึ่ง ลินเบิร์กก็พูดคุยกับร่างทิพย์นั้นและได้รับในลักษณะของการบินอันมีค่าจากร่างนั้น ก็คือหมายว่าได้ความรู้เพิ่มเติม อันนี้ทางวิทยาศาสตร์เคยมีการอธิบายนะว่าในขณะที่เราอยู่ในภวังค์เนี่ยจิตเราเนี่ยจะไปรวมตัวกับคลื่น หรือในอากาศแล้วก็สามารถรับคลื่นได้ทุกทิศทุกชนิดนะถึงขนาดมีคำกล่าวว่าสักวันหนึ่งจะต้องประดิษฐ์เครื่องมืออันนึงที่จะรับเสียงจากอดีตเราอาจจะได้ฟังสุรเสียงของ
อืม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสก็ได้ ซึ่งอันนี้บอกไปได้เลยนะไม่มีทาง นะคะ
ค่ะ
แต่ฝรั่งก็พูดไปเรื่อยนะคะไม่มีทางแต่ว่า
อืม
เขาบอกแสงจากตัวยังวัดได้อันนี้เป็นรังสีคลื่นแห่งความร้อน
ค่ะ
แต่ในอดีตเขาบอกว่าคลื่นพวกนี้มันวิ่งอยู่รอบโลกมันอยู่ในแรงดึงดูดมันก็อาจจะมีบ้างที่สูญหายไปและบางมีบ้างที่รับได้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ลินเบิร์กเนี่ยได้คุยกับสิ่งที่หมุนเวียนเป็นคลื่นที่ในอดีต แต่เราพูดง่ายๆนะภาษาชาวบ้านว่าผี
ค่ะ
นะคะถ้าเราพูดให้มันยาวไปอย่างเงี้ยเข้าใจยากหน่อย
มันก็คือเหมือนกันคือจริงๆแล้วคือสิ่ง ที่วนเวียนไปไหนไม่ได้อยู่ในโลกเหมือนกัน
ใช่
เหมือนผี
นะคะ
ค่ะ
เราพูดสั้นๆว่าลินเบิร์กเจอผีนะคะแต่ว่าเขาพูดยาวๆมากเลยว่าเจออะไรอย่างเงี้ยนะวิทยาศาสตร์ก็อธิบายยาวประมาณ20บรรทัดนะอาจารย์ก็บอกว่าลินเบิร์กเจอผี
อืม <chuckles>
4คำอ่ะ
ค่ะ
ในอดีตมีค่ะเอเดรียนจักรพรรดิแห่งโรมัน ก็พบปีศาจเหมือนกันแต่เรื่องปีศาจในหอคอยต่างๆเนี่ย Tower of London หรือว่าแวร์ซายมันมีอยู่แล้วนะปราสาทในอังกฤษเนี่ย
เออ ใช่ค่ะ คือยิ่งถ้าสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่8เนี่ยที่
มันมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ประหารเมียเดี๋ยวก็
นะคะ
อะไรอย่างนี้นี่
แมรี่เดอะบลอดอะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ Bloody Mary Mary of Scotland นะคะ
นะคะไม่ใช่แมรี่ที่เป็นพี่อลิซาเบธนะที่ฆ่าที่จัตุรัสอะไรนะ
ที่อลิซาเบธค่ะ ที่เป็น Bloody Mary ค่ะ
นะคะอาจารย์ไปได้ทุกที่ไม่ไปอังกฤษนะคะกลัว
อืม
นะกลัวเพราะว่าคือมีความรู้สึกว่าเราอ่านประวัติศาสตร์นะปราสาทนี่ก็มีจัตุรัสนี่ก็มี
ค่ะ
เกาะมันเล็กๆมันตายทั้งเกาะเลยอย่างเงี้ย
<chuckles>
นะเราไปยุโรปไปตรงนั้นสงครามครูเสดเนี่ยตายเป็นไล่เลี่ยแลทาง
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือหลักคำสอนเนี่ย คือบางทีเนี่ยหลักคำสอนคือสอนให้คนเป็นคนดีหรือสอนให้ไปสวรรค์แต่ว่าไม่ได้สอนให้หลุดพ้นเหมือนกับศาสนาพุทธคือของเราเนี่ยบางทีเราด้วยความเคยชินที่ว่าได้ยินมาตลอดว่าเหยียดอย่ายึดติดกับโลกอย่าอะไรอย่างนี้เวลาตายไปมันก็อาจจะหาทางไปได้เร็วขึ้นมากกว่านะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอาจารย์ไปยุโรปนะจะแสนสวยยังไงนะคะเจอปีทุกรอบ <laughs> ทุกรอบเลย
<chuckles> ค่ะ
คือจะเจอยังไงเดี๋ยวต้องคุยกันหลังไมค์นะว่าที่เจอทุกรอบจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นพอจักรพรรดิโรมันอิตาคนเนี้ยพับริอุสเอริอุสเฮดริอานุสนะเจอเนี่ยก็เลยไม่ค่อย
ค่ะ
แปลกใจเท่าไหร่คนนี้ที่มีพระนามเต็มว่าพับริอุสเอริอุสเฮดริอานุสเนี่ยนะคะเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่สืบบัลลังก์ต่อจากจักรพรรดิทราจัน เมื่อว่างศึกก็ทำรุบำรุงบ้านเมืองแก้ปัญหาคนยากจนสมัยนั้นทรงเสด็จไปเยือนถึงอังกฤษ ซึ่งได้ดินแดนนี้มาตั้งแต่สมัยจูเลียสซีซ่า เมื่อถึงอังกฤษก็พบปัญหาว่าชาวป่าเถื่อนแถบเหนือคือดินแดนยอร์กแชร์และสกอตแลนด์ได้ลอบฆ่าทหารโรมันเป็นประจำอันเนี้ยแสดงว่าโรมันอิตาลีเจริญก่อนอังกฤษอีกนะคะ นะบอกมีการลอบฆ่ากันแล้วทำศึกแบบกองโจรต้องสูญเสียทหารโรมันที่ปกป้องจำนวนมากมาก พระองค์จึงคิดแบบฉินซีนะสร้างกำแพงยักษ์เริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช122นะซึ่งประมาณ ปีพ.ศ. 600-700 ปลายสามก๊กนะคะ ตรงส่วนแถบของแม่น้ำไทปีขวางกั้นไปจนถึงแคว้นซอนเวเพอร์สระยะทาง122กิโลใครเคยไปอังกฤษเนี่ยคงรู้นะฮะอาจารย์ไม่เคยไปวันหนึ่งพระองค์กำลังจะเข้าบรรทมในป้อมทหารที่ตั้งมั่นตรงกำแพงเห็นข้างๆอันนี้น่าจะเห็นจริงเพราะบอกว่าเห็นตาด้านข้างๆนะเห็นด้านข้างไม่เห็นตรง มีสิ่งที่เคลื่อนไหว อยู่ นะก็แปลกพระทัยก็หันขวับไปทอดพระเนตร นะไม่มีผู้ใดติดตามก็พบกับทหารโรมันคนหนึ่งมีดาบปักหน้าอกเลือดท่วมตัวยืนอยู่ใต้เพิงหิน
อืม
ผมก็เดินเข้าไปใกล้ทหารโรมันก็เจ็บก็เจ็บนะท่าทางนะฮะก็ถวายตัวคำนับ จักรพรรดิบอกนี่เจ้าถูกทำร้ายเหรอเนี่ยมาข้าจะพาไปรักษาตัวในค่าย ทหารโรมันผู้นั้นอ้าปากพูดไม่ออก ก็อ้าปากค้างแล้วก็ชี้ให้ดูมีดดาบใหญ่ปักคาอก ข้าดึงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเลือดจะไหลมากขึ้นมาเถอะจะพยุงไป ทหารผู้นั้นก็ถอยหลังถอยหลังขณะที่ถอยหลังหน้าก็เจ็บปวด พอดีมีทหารองครักษ์วิ่งเข้ามาจักรพรรดิก็หันไปดูแล้วก็เรียกองครักษ์มามาช่วยหามทหารเจ็บไปหันกลับมา
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อืม
นะทหารก็เลิกลักเลิกลักนะอ้าว ก็เล่าเรื่ององครักษ์และนายพลผู้ควบคุมค่ายฟังท่านนายพลก็ตอบว่าทหารพวกนี้ไม่ใช่หน่วยเราหรอก2 เดือนมานี้ไม่มีการรบในแถบนี้เลยไม่มีใครหายไปเลยสักคนหนึ่ง
อืม
รุ่งขึ้นจักรพรรดิ ความเป็นจักรพรรดิต้องสืบให้รู้แน่ก็กลับนะไปที่ตรงเพลิงหินนั่นอีก ซึ่งเต็มไปด้วยหญ้าและกอไม้ครึ้มก็ให้ถางกอหญ้าออกให้หมดเลย ก็พบโครงกระดูกทหารโรมันใส่เสื้อเกราะกับหมวกเหล็กที่มีสนิมจับกองอยู่มีดาบขนาดเคืองปักคาหน้าอกอยู่ คือใจเขานะคะเขายังผูกพันอยู่ตรงนั้นอ๋อนี่เจ้านี่เอง พระองค์ก็เลยยื่นหัตถ์ไปดึงดาบให้แน่นอน
อืม
มันต้องหลุดแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมากนะคะและบันทึกในประวัติศาสตร์ด้วย แล้วก็เสื้อเกราะ และดาบที่ข้าศึกที่ขึ้นสนิมเนี่ยคงจะสิ้นชีวิตมานานแล้วตั้งแต่โรมันเข้ามาในยุคแรกๆเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของฝรั่ง
ค่ะ
นะคะ ก็ยังมีเรื่องของพม่านะคะมีเรื่องของเมืองเพชร
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ยังมีบางคนฝันไปเห็นอะไรต่ออะไรนาทีเดียวเห็นอะไรตั้งมากตั้งมาย นะคะยังไงก็ตามเนี่ยใน วันพรุ่งนี้เราคงจะได้มาพูดคุยกันต่อนะคะทีนี้เวลาเราไปดูบ้านเนี่ยสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวพันไหมคะเพราะว่าเวลาใครมาเรียนก็จะถามอาจารย์ทุกครั้งบอกว่าผมเรียนได้ไหมผมมีเซนส์พิเศษคืออาจารย์ไม่เคยใช้เลยนะคะว่าเข้าไปดูที่นี่มีผีหรือไม่มีผีไม่เคยใช้เลยแม้แต่นิดเดียวใช้หลักวิชาอย่างเดียวและโดยมากมักจะมีคำถามที่นี่มีอะไรไหมอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าไม่มีหรอก
ค่ะ
คือก็มีแต่คนเข้าไปอย่างนี้ใครจะมายืนรอดูเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจารย์ก็ไม่อยากไปพิสูจน์คิดว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเราไม่ต้องไปอยากรู้
ใช่ ค่ะ
เราทำให้ดีที่สุดรู้แต่ว่าในการตรวจสอบทำเลนะให้จำไว้อย่างเดียวว่าสภาวะหยินกับหยาง มืดจมซึมเซาชื้น
อืม
นะไม่สว่างคือหยิน
ค่ะ
ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสภาวะหยินนั้น ในขณะที่สภาวะหยางเนี่ย หยินมันจะเข้ามาอยู่ในเขตอาณาเขตของหยางไม่ได้เสมือนหนึ่งมันแบ่งเขตของความสมดุลกลมกลืนเหมือนกลางวันกลางคืนมันแบ่งกันไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม คือเรียกว่าถ้าจัดบ้านเป็นหยินจริงๆก็ไม่ต้องกลัวผีค่ะแต่ว่าผลจะเกิดขึ้นมันอาจจะทะเลาะกันหรือป่วยหรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่าอีกใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าบ้านมืดหรือว่าบ้านชื้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเห็นนี้ได้นะคะก็เฉพาะคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วค่ะวันพรุ่งนี้กลับมาฟังกันต่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ